และนี่คือเกมที่แข่งขันกันผ่าน Discord Club คนใจเผลอ กว่า ยี่สิบ ชีวิตที่เข้ามาร่วมในเกมแข่งขันครั้งนี้ และบททดสอบเกมกว่า สี่ เกม ที่ทำให้พวกเขาต้องร้อง
อีหยังวะ
ใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่ได้รางวัลสุด Exclusive จากพวกเราชาวคลับคนใจเผลอ ติดตามและลุ้นไปพร้อมๆกัน กับใจเผลอเกม
น่ากลัวจังเลย มันอะไรวะ ลุ้นระทึกเชียว
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ใจเผลอเกมกับพวกเราสามคนผมฟรอนต์แมน Petchphu
ผมสี่เหลี่ยมสัน เอส เอ็น Memory
สวัสดีครับผม วี พี เสื้อหนุนครับ
พวกเราสามคนจะเป็นผู้ดำเนินเกมในครั้งนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้มารวมตัวกันซึ่งในการแข่งเกมของเราในวันนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ของรางวัลสุดพิเศษไปจากเรานั่นก็คือ เอส อาร์ วโรตะ People Magnet ของน้องก่อน BNK48 และยังรวมไปถึง photo set จากพวกเราสามคนรวมกันต่อไปผมจะให้ทุกท่านแนะนำตัวกับพวกเราพร้อมกับพูดถึงความมั่นใจในเกมครั้งนี้เราจะไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยนะครับเปิดกล้องทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อวีเบลนะคะมากับดวงและสีเสื้อ
นี่ค่ะน้ำปิงค่ะชื่อน้ำปิงเป็นชื่อแม่น้ำในไทยค่ะแต่ทำไมใจอยู่ที่เธอค่ะ
ชื่อนนท์เดียศักดิ์เจริญทัศน์ครับชื่อเล่นชื่อนนท์ชิวๆครับเรื่อยๆครับ
ผมหนุนครับผมมั่นใจในคำว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงามครับ
สวัสดีค่ะชื่อเบลนะคะความมั่นใจไม่มีค่ะแต่จะเต็มที่ที่สุดค่ะ
สวัสดีครับผมผมชื่อเนมครับ Enjoy ครับผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับว่าจะแพ้วันนี้
ผมสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดเรียวพุงครับความมั่นใจไม่รู้ครับแต่ที่รู้วันนี้ชุดผมมาเต็มครับ
สวัสดีครับ
ชื่อโต่งครับก็วันนี้ไปรับพรจากตู้ปลาแล้วครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านวันนี้ผมมาอาจจะไม่มากแต่ความมั่นใจผมเกินร้อยครับผมบอกไป
สวัสดีฮะชื่อไอความมั่นใจไม่มีเลย
ครับผมชื่อออสการ์ครับใจก็ไม่มีครับเมื่อคืนผมสวดมนต์มาแล้ว
สวัสดีเจ้าโมบายเจ้าทุกคนคะถ้าโมยื่นมือไปให้ให้พูดว่าโมบายนะคะตัวตัวตัวฮูก็ว่าที่ตัวหน้าฮักก็เพราะว่าฮัก
โมบาย
ความมั่นใจไม่มีเลยแต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อคามิมานะคะไม่เห็นนี่ค่ะใส่เสื้อวันเกิดคามิตัวเอง
ผมชื่อแกมนะครับผมความมั่นใจนั้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับผมนายพุทธเรื่องพัฒน์มห้าทับสิบหกเลขที่สามสิบสองวันนี้เราจะมารายงานเรื่องผมปูแซทเทิลเวคครับชอบดู YouTube ช่อง Petchphu ครับ
รับรางวัลไป
คนคนนิยมดี
ครับผมโอ๊คนะครับของนี้ไปดูกันนีเกมครับผมไม่พูดเยอะครับ
ครับชื่อคอปเตอร์ครับผมความมั่นใจไม่มีครับมีแต่ใจให้เธอครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ครับถึงจะไม่ได้มาโชว์หล่อแต่ผมจะโชว์เลขครับอาโรก็วันนี้เครื่องรางของขลังผมก็มีนะครับอย่างเช่นอันนี้
โอ้โห
กระผมไมโลวายวินปลื้มจิตเรียกสั้นสั้นว่าสักกลินดาวร้ายก็ได้
สวัสดีค่ะ ชื่ออู่นะคะ ก็มีห้าสิบของตัวเองแล้วก็มีผับมีตัวเองมาอีกห้าสิบค่ะ
ชื่อไปนะครับความมั่นใจไม่มีครับมากับดวงกับเสื้อคามิที่น่ารักที่สุด
ตอนนี้ก็แนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เกมแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการแข่งขันใจเผลอเกมในครั้งนี้เกมแรก ขออ่านสคริปต์แป๊บ ตัดต่อได้มันตัดต่อได้เกมแรกมีชื่อว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เกมนี้ เราจะมีแผ่นป้ายขึ้นมาทั้งหมดสิบแผ่นป้ายในเกมนี้เราจะให้เลือกแค่ห้าแผ่นป้ายโดยการแรนดอมจากหมายเลขทั้งหมดป้ายด้านหลังที่คนเลือกเลือกนั้นจะมีโอกาสที่ท่านจะได้เข้ารอบหรือตกรอบท่านใดที่เข้ารอบเราจะให้ไปรอที่ห้อง waiting room แต่ท่านใดตกรอบแล้วเราจะเตะออกจากห้องนี้ทันทีแต่นี่แค่เกมแรกเท่านั้น
ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
เดี๋ยวจะให้น้องซัน นำแผ่นป้ายขึ้นมาเลยครับโปรแกรมแรนดอมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ นั่นไงว่าแล้ว
ว่าแล้วไปเพิ่มเติมคือใครได้รับเลือกในเลขนี้ขอให้เปิดกล้องแล้วก็บอกกับเราว่าจะเลือกเปิดแผ่นป้ายไหนนะครับ
ผมจะกดแล้วนะครับรับหนึ่ง สองสามหมายเลข
หมายเลขสอง
ครับเลือกแผ่นป้าย
เลยครับ
ครับผม
เอ่อเรื่องหมายเลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะฮะ
ผู้คุมครับเปิดเลยครับ ป้ายหมายเลขหนึ่งคนที่เลือกได้เข้ารอบทันทีขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับหมายเลขสองครับไปที่ห้อง waiting room เลยครับคุณเข้ารอบแล้วตอนนี้เหลือแค่สี่แผ่นป้ายเท่านั้นผมจะเลือกสุ่มต่อแล้วนะครับหมายเลขหก
บอกว่าเขาทำบุญมาดีนะคนนี้เขาบอกเขาทำบุญมาดี
ขอเลือก
เดี๋ยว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 ฝั่งนี้สิ
ขอโทษครับขอโทษครับเลือกเลขไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้หนึ่งหายไปแล้วนะครับ
ผมขอเลือกสองครับ
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันครับเพราะว่าผมจะรีบไปนอนครับ
การเปิดได้เลยครับหมายเลขสอง สองคนหัวท้ายของคนที่เลือกตกรอบเบอร์ห้าตกรอบเบอร์เจ็ดตกรอบครับ
หมายเลขห้าและหมายเลขเจ็ด
ให้ลากันสักนิดหนึ่งเบอร์หกยังไม่เข้ารอบเบอร์หกต้องอยู่ต่อก่อนคุณยังไม่รอด
อ่ะเนี่ยดูดูหน้าคนที่ทำให้คุณตกรอบนะหมายเลขห้านะ มันเป็นเกมอ้าวเจมบอลกู เจมบอลกู
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวเดี๋ยวขอหมายเลขห้าก่อนแล้วกันมีอะไรจะพูดสักเล็กน้อยไหมครับ
ก็ถ้าเขาได้เข้ารอบก็อยากให้ทุกคนขัดขวางเขานะคะ
โอเคครับผม bye bye ครับน้องเบล
ขอบมากนะ
ต่อไปเจมบอลรู้สึกยังไงบ้าง
เจมบอลก็โดนทางได้
แม่งได้แต่เริ่มเลย น้องเรียวมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหม
ระวังนะครับรอบหน้าอาจจะไม่รอดนะครับศูนย์ศูนย์หก
โอ้โห
โอ้ยขอขอโทษ
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกันนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
หมายเลขต่อไปแล้วกันป้ายที่สามนะครับ
เบอร์สิบครับคิดดีๆนะครับหมายเลขหก
หมายเลขหก
ของสายครับ
ไปนะครับสาม
หมายเลขหกก็คือ สองคนหัวท้ายของผู้ที่ถูกเลือกเข้ารอบไปเลยครับหมายเลขเก้าและหมายเลขสิบเอ็ดครับเข้ารอบเลยครับ
เบอร์สิบต้องเล่นต่อครับตอนนี้
เบอร์สิบเอ็ดใส่เชือกเซลซีครับเลยเข้ารอบเลยน้องนนท์กับน้องออสการ์เชิญที่ห้อง waiting room ได้เลยครับ
เชิญห้อง waiting room ครับเหลืออีกสองป้ายหมายเลขสิบสี่
ไฟเซอร์แคนาดา
เซอร์เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เซอร์เกิดวันที่เก้าครับไอ้วันวันที่แปดครับ
เฮ้ยคุณลืมวันเกิดคุณได้ไง
งั้นเอาป้ายที่แปดเลยครับ
มันแน่
เซอร์จะเป็นคนลงโทษหรือไม่
เอาถ้าผมตกรอบผมก็โทษเซอร์ไงไม่มีอะไรแค่นั้น
ไม่เกี่ยวโอเคเปิดเลยครับ คนที่ถูกเลือกและคนถัดไปตกรอบ
ก็คน
อ๋อโอเคก็คือผมก็ตกรอบแล้วก็พาเพื่อนตกรอบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเปิดกล้องมาหน่อย แต่ก่อนอื่นเลยนะน้องภูโทษเซอร์ได้เต็มที่เลย
ถ้าผมตกรอบผมก็โทษเซอร์ไง
เอางี้ถามน้องโอ๊คก่อนแล้วกันรู้สึกยังไงบ้าง
อะไรวะยังไม่ได้ทำเลย
โอเคตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่แค่สิบหกท่านเท่านั้นหมายเลขสามครับเลือกมาสิตอนนี้เหลือเบอร์อะไรบ้างนะน้องซัน
สามสี่ห้าแล้วก็เจ็ดเก้าสิบครับ
สิบแล้วครับ
เปิดนะครับ
ครับผม
คนที่ถูกเลือกและคนก่อนหน้าตกรอบครับ
เอา
ศูนย์ศูนย์หนึ่งตกรอบครับ
เอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มีอะไรจะพูดกับศูนย์ศูนย์สามไหมครับ
ก็ไม่มีนะมันใช้ดวง
ก็ประมาณนี้นะครับผม
ไม่มีอะไรจะฝากไหมครับ
ฝากแองเจิลด้วยนะคะ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ผมฝากฝากคำคมได้คนสมัยก่อนเนี่ยเขาฟังธรรมะก็เลยรักแค่เมียครับว่าผมฟังพัดคีเทียก็เลยรักแค่คุณ
ชอบชอบชอบ
เกมแรกได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมต่อไปมีชื่อว่าเกมโอ่งอ่างเกมโอ่งอ่างจะเป็นเกมเกี่ยวกับการนับเลขครับผมวิธีนับเลขเหมือนทั่วไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่แต่จะมีกติกาเสริมตรงที่ว่าถ้าถึงเลขห้าห้ามพูดเลขห้าต้องพูดคำว่าโอ่งถ้าถึงเลขสิบต้องพูดว่าอ่างสิบห้าไม่ใช่อ่างโอ่งนะเอาแค่โอ่งก่อน
อันนี้อันนี้ถ้ารอบถึงห้าสิบนะไอ้เลขห้าสิบนะให้พูดโอ่งอ่าง
ประมาณนี้ท่านน่าจะเห็นคนข้างๆของท่านแล้วนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไง อย่าใจเผลอนะครับถ้าใจเผลอคุณตกรอบนะครับ
เราจะสุ่มนะหนึ่งสอง
เบอร์แปด
พร้อมนะครับทุกคนไปครับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หก
หก เจ็ด
แปด เก้า
อ่าง
เจ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
โอ่ง
ห้าเอ้ยสิบหก
ตกรอบครับ
ร้อยร้อย เมื่อกี้จบที่ไหนครับ
เบอร์เก้าเมื่อกี้นี้เบอร์เก้า
เมื่อกี้เบอร์เก้า
ไปแล้ว
นี่เบอร์สิบนะครับไปครับเบอร์สิบ
เออหนึ่ง
สองครับ
สาม
สี่
โอ่ง
หก เจ็ด
แปด
เก้า
แปดหมดเวลาครับ
แล้วนะคะ
อย่าบอกนะว่ามาอีกแล้ว
นั่นก็เป็นกันนกแล้วนะ
เสียดายมากว่าไมค์หนูมีปัญหาจริงๆฝากอะไรนิดนึงไหมครับ
ค่ะก็ เอส เอส underscore สิงหการนะคะแล้วก็ฝากพี่เจนด้วย
นี่โอเค อ่ะตอนนี้ดูเพื่อนร่วมทีมเราดีๆนะว่าเหลือใครบ้างเมื่อกี้จบที่น้องน้ำปิงงั้นต่อที่คุณหนุนต่อเลย
ไปครับ
หนึ่งครับ
สองครับ
สามครับ
สี่
โอ่งครับ
หก
เจ็ด
แปด
เก้าอ่าง
สิบเอ็ด
เจ็ด
อ้าวเจ็ดสามเหรอ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามน้องไปครับ
โอเคน้องไปมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ขอให้คนที่เหลืออยู่ผ่านเข้ารอบ
โอเคครับผม อีกหนึ่งท่านเท่านั้นที่เราจะคัดออกก่อนที่เราจะเข้าสู่รอบเกมต่อไปนะครับบนรอบแรกใหม่เป็นคุณหนุนเชิญครับ
หนึ่งครับ
สองครับ
สาม
สี่
โอ่งครับ
หก
เจ็ด
เก้าอ่าง
สิบเอ็ด
สอง
สิบสาม
สิบสี่
โอ่ง
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
อ่างยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
โอ่ง
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
อ่าง
สามหนึ่ง สามสอง
สามสาม
สามสี่
อ่างอ่าง
สามหก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
แม่เรียกไปล้างชามก็ผมไม่ไปครับ
อ๋อมีจะฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
ก็ตำนานก็ปล่อยให้เป็นตำนานดีกว่าครับให้คนรุ่นใหม่เขารันวงการ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าไปไปอะไรนะจะไปล้างจานให้แม่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวพี่ทิ้งให้ทิ้งคำพูดส่งท้ายให้ รีบไปล้างจานเลยนะ
น้องเนม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
เนม
เจอกันใหม่
ครับ
กำจัดครับ ยินดีด้วยครับสิบท่านที่เหลือคุณได้ผ่านเข้าสู่เกมที่สามเกมต่อไปพวกคุณนี่แกร่งกล้ามากผมเล่นกันเองผมยังนับไม่ถูกเลยเราจะเข้าสู่เกมต่อไปกันเลยเกมนี้ก็บอกเลยว่าห้ามใจเผลอเหมือนกันเพราะเกมนี้มีชื่อว่าเกมหาของกติกาง่ายมากครับเกมนี้เราจะให้แบ่งเป็นคู่ให้แข่งขันกันเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกทีหนึ่งว่าใครจะคู่กับใครใครจะคู่กับใครแล้วเปิดกล้องมาและเรา จะมีสุ่มอีกสำหรับหัวข้อในการหาของนะครับมีสี่หัวข้อด้วยกันจะไม่บอกว่าหัวข้ออะไรนะครับหาของข้างๆตัวคุณทั่วๆไปเมื่อผมพูดมันออกมาคุณแค่หาของสิ่งสิ่งนั้นให้เจอ เอาละทั้งสองท่าน
ผมต้องเจอที่ไมโลจริง
<laughs> สุ่มหาของหนึ่งชิ้นอันนี้จะเป็นเป็นของทรงสามเหลี่ยม ไอ้ไม้แขวนนั้นมันสามเหลี่ยมปะวะไอ้เจอแล้วครับ
เรียบร้อย
ออสการ์เข้ารอบครับออสการ์เข้ารอบครับ
เดี๋ยวเชิญน้อง waiting น้องไมโลมีอะไรจะฝากพวกเราไหมครับ
ก็ฝากช่องไว้นะครับผมไมโลวายุวินนะครับเร็วๆนี้จะมีคลิปใหม่มานะฮะมี plan ไว้อยู่
บายโชคดีครับ
บ๊ายบายสักกลินลาก่อน
ไอกับเตอร์ครับทันซิรุครับ
ผมขออนุญาต run ต่อไปเลยแล้วกันเมื่อกี้เราหัวข้อที่สามแล้วเป็นเรื่องของลักษณะนามของที่จะให้หยิบเรียกเป็นใบหามาครับใบกระดาษเรียกเป็นใบเหรอแต่กระเป๋าเรียกเป็นใบโอเค
ใบ
อ่าถือว่าน้องคอปเตอร์เข้ารอบต่อไปไปรอที่ waiting room ได้เลยครับน้องไอซ์ครับมีอะไรจะพูดสักนิดหน่อยไหมครับ
ฝากฝาก ไอ จี ได้ไหม
ได้เลยครับ
ฝาก ไอ จี เอ็น เอ็น เอ็ม underscore ไอ ซี อี สี่ แปด ด้วยนะ
โอเคครับผมยินดีที่ได้มาร่วมเกมกันนะครับเมื่อกี้เป็นหัวข้อสาม สี่อันนี้ขึ้นมาหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของทั่วไปนะครับสิ่งนั้นก็คือแมสครับ
แมสครับแมสอ่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โอชนะครับ
โอ้โหเกือบคว้ามาได้เลย
โอเคครับน้องโมบายได้เข้ารอบครับเข้าไปรอที่ห้อง waiting room เลยครับวันนี้ก็ถือว่าตกรอบแล้วฝากอะไรสักนิดไหมฮะ
ขอให้ทุกคนที่ผ่านเข้ารอบโชคดี
แม้จะตกรอบแต่ก็ยังมีน้ำใจนักกีฬาสุดยอดมากครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันครับโอเคครับเป็นไงบ้างครับทั้งคู่
ใจจะลงตะตุ่มแล้ว
ขอให้พลังของคามิทุกคนช่วยนะครับต่อมาครับเป็นหัวข้อที่สองหัวข้อนี้เป็นเกี่ยวกับสีของที่มีสีเขียวครับน้องหนุนมาก่อนนะฮะ
ขอเช็คก่อนนะครับ
อ๋อบัตรศึกษานักศึกษาวิชาทหารคุณหนุนเข้ารอบเลยครับไปรอที่ waiting room ครับ
ขนาดของอยู่ใกล้ๆแล้วนะ
มันไว
แวบเดียวจริงๆมันแวบเดียวจริงๆโอเคครับฝากอะไรสักนิดไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรฝากครับนอกจากโอเดียนแก้เข้าไปแล้วครับ
เอาเอาคุณแบงค์แบงค์โถ่เอ้ย
ผมตามเพจคุณมานานแล้ว
ผมได้เจอตัวจริงแล้ว
โอเคครับเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆอยากให้คุณได้นะแต่ว่าเกมคือเกมครับ
ติดตามเพจอยู่นะครับผม
ติดตามเพจ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคสองท่านสุดท้ายเปิดกล้องเลยครับน้องแกรมและน้องอูเราจะมาที่หมวดที่หนึ่งแทนแล้วกันนะครับเมื่อกี้วนครบแล้วเป็นของใช้ทั่วไปครับของสิ่งนั้นก็คือ เจลล้างมือครับ น้องแกรมได้ก่อน
เร็วมากคืออันนี้คือเฉียงเฉียงกันแป๊บเดียวจริงๆ
ทั้งๆที่อยู่ข้างๆโต๊ะเลยนะถือว่าเป็นเรื่องดีมากการพกเจลล้างมือกับแมสไว้ใกล้ๆตัวเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเราอยู่ในยุคโควิดแบบนี้เนาะแกมไปรอพี่ที่ห้อง waiting room นะครับเข้ารอบแล้วครับท้ายครับน้องอูครับเป็นไงบ้างฝากอะไรนิดนึงไหมฮะ
ก็ ไม่รู้จะฝากอะไรก็ฝาก ไอ จี แล้วกันนะคะก็เป็น underscore au แล้วก็ Z O O M
วันนี้ขอบคุณน้องอูมากนะที่ได้มาร่วมสนุกกับเรานะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
นี่คือห้าท่านผู้โชคดีในการแข่งขันครั้งนี้เกมสุดท้ายผมบอกได้เลยว่าโจทย์ผมไม่ได้เป็นคนตั้งแต่ผู้สนับสนุนเป็นคนตั้งขอเชิญผู้สนับสนุนของเรา มาหน่อยสิ อ่ะหมายเลขหนึ่ง ก็คุณจะเข้ารอบลึกๆนะ รอบแรก
ตอนแรกคุยกันว่าเอ้ยถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเบลเข้ารอบลึกๆเนี่ยเราจะคุยกับเบลว่าแค่แกล้งแพ้ตอนหาของ
แน่นอนครับผู้สนับสนุนของเราในครั้งนี้ เอส อาร์ น้องกรมาจากน้อง บีเบลนั่นเองนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากเพจ บีเบล เพจและ บีเบล Shop นะครับอันนี้นี่ของอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม ไอ จี ด้วยพวกเราอีกสามคนก็เข้าร่วมเล่นกันมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาเกมสุดท้ายครับชื่อเกมว่าทายตัวเลข by บีเบล ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับจะดูด้วยหน้าจอ stream นะครับจะเป็นตัวเลขที่พี่ บีเบลได้เขียนไว้ให้ทุกคนทายตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์จนถึงเก้าเก้าไม่ต้องเอาเป๊ะขอแค่ใกล้เคียงที่สุด
ศูนย์ศูนย์สี่นะครับจะเป็นคนทายเลขก่อนก็จะเอาเลขอะไรระหว่างศูนย์
ถึงเก้าเก้าครับ
สี่สิบสองครับ
ศูนย์หนึ่งครับเลขอะไรครับ
เลขสิบครับ
เลขสิบโอเค
หนึ่งศูนย์ครับผม
ศูนย์หนึ่งสองครับ
สี่ห้าก็ได้ค่ะ
สี่สิบห้าครับ
อ่าศูนย์หนึ่งสามครับ
หกครับ
หกนะครับศูนย์หนึ่งหกครับ
สี่สิบครับ
ครบแล้วนะครับจะบอกแบบนี้ฮะมีคนที่ใกล้อยู่พอสมควรและผมเห็นชื่อผู้ชนะเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูเลขกันนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ
ผมมั่นใจในคำว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงามครับ
ความมั่นใจก็ไม่มีครับเมื่อคืนผมสวดมนต์มาแล้ว
ความมั่นใจไม่มีเลยแต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อคามิมานะคะไม่เห็นนี่ค่ะใส่เสื้อวันเกิดคามิ
ความมั่นใจนั้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมมีทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ความมั่นใจไม่มีครับมีแต่ใจให้เธอครับ
และ นี่คือเลขที่น้องบีเวลเป็นคนเลือกครับ
สิบเก้าครับและคนที่ใกล้เคียงที่สุดได้แก่
ศูนย์หนึ่งหนึ่งน้องออสการ์ครับผม อ่ะเดี๋ยวให้น้องออสการ์พูดความรู้สึกสักนิดหนึ่งดีกว่าเกี่ยวกับชัยชนะในครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจมากครับผมก็ผมก็ทำบุญมาดีนะ
อ่า
ไม่ไม่มันไม่ได้อยู่ที่บุญเว้ยมันอยู่เสื้อที่เองใส่
ดีกับน้องออสการ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นแม้ไม่ได้รางวัลนะครับขอฟังความรู้สึกสักนิดหนึ่งแล้วกันอ่าเริ่มจากคุณหนุ่มกันแล้วกันเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมในวันนี้
ลุ้นระทึกหัวใจดีมากครับ
และวันนี้เราอาจจะไม่ได้รางวัลแต่เดี๋ยวเรามีเกมหน้าๆเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันอีกเนาะเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมในวันนี้
จริงๆแล้วอะเมื่อสองวันที่แล้วหนูฝันเห็นเลขหนึ่งซึ่งเป็นเลขสิบแปดแล้วตอนแรกจะพูดแต่ดันไปพูดปีพศเกิดตัวเอง ก็เลยไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้านะน้องไปนะเป็นไงบ้างความรู้สึก
เอ่อของเกมที่แล้วก่อนแล้วกันก็คือตอนแรกอ่ะผมเดาว่ามันต้องเกี่ยวกับแองเจิลไม่วันที่หกหรืออายุสิบเก้าแต่ผมเปอร์เซ็นต์มันไปที่หกมากกว่า <laughs> ว่ามันเป็นแบบ
ถ้าเราเลือกสิบเก้า
เลขวันเกิด
ไม่แต่ว่าเราก็ใบ้แล้วไงว่าเออคำตอบไอ้คนคิดคำถามของคนนี้คือน้องเบลโอเคก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า
โอ้เสียดายมากเสียดายมาก
อ่ะน้องคอปเตอร์ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็นี้ถือว่าสนุกมากครับลุ้นระทึกเหลือเกิน
อ่ะวันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับใจเผลอเกมครั้งที่หนึ่งนะครับขอบคุณผู้ร่วมเล่นทั้ง ยี่สิบ ท่านที่มาเล่นกันนะครับแล้วก็ผู้เล่นตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ Rebel Place นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับในอนาคตนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ตัดเมื่อไหร่โอเคขอบคุณมากๆนะครับผมบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย